ตั้งแต่เช้าตรู่ Jack กับแม่ของเขาได้เริ่มต้นการเดินทางเพื่อตามหาทูทีน ตั้งแต่วันที่เธอทิ้งจดหมายไว้แล้ว หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เขาก็ไม่เคยมีความสุขได้อีก แม้แม่ของเขาจะกำลังวางแผนเที่ยวพักผ่อน แต่ทันทีที่รู้ว่าทูทีนหายไป เธอก็ระงับทุกอย่างทันที เพื่อร่วมเดินทางไปกับลูกชาย ทั้งสองคนไปตามหาตามจุดที่เคยคุ้นเคย ไซต์ก่อสร้างถ้ำหินบ้านของคุณยายไทย แม่สามีเก่าของทูเทียน Jack ถึงกับขอให้เพื่อนร่วมงานในไซต์ช่วยกระจายข่าวและสืบถาม แต่ทุกความพยายามล้วนไร้ผล ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปที่ไหน ซึ่งยิ่งทำให้เขากังวลกระวายมากขึ้น แม่ของเขาแม้จะไม่พูดอะไรมาก แต่แววตาก็บอกชัดถึงความกังวล เมื่อไปถึงบ้านของคุณยายไทย บรรยากาศก็เริ่มตึงเครียดตั้งแต่นาทีแรก คุณยายยืนกอดอกอยู่หน้าประตู มองแม่ลูกคู่นั้นด้วยสายตาเย็นชาและไม่เป็นมิตร น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยเสียดสีและประชดประชัน คิดว่าพวกคุณดีนักหรอ ช่วยกันเลี้ยงทูเทียนอย่างกับสมบัติล้ำค่า แล้วสุดท้ายก็ปล่อยให้หายหัวไป และตอนนี้จะมาถามฉันทำไม แม่ของ Jack ยังคงพูดอย่างสุภาพ เธอไม่ต้องการมีปากเสียง เราแค่อยากรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนเท่านั้นค่ะ เราติดต่อเธอไม่ได้หลายวันแล้ว พวกเรากำลังเป็นห่วง แต่แทนที่คุณยายจะเข้าใจ เธอกลับตะโกนใส่ด้วยเสียงแข็งกร้าว ห่วงเหรอ บ้านฉันมันเลวร้ายนักใช่ไหม ถึงพวกคุณต้องพาเธอหนีไป ถ้าเธอหนีไปไหนก็ไปหาเองสิ อย่ามาวุ่นวายกับฉัน Jack รู้สึกไม่พอใจอย่างหนัก แต่เขาพยายามควบคุมตัวเอง ผมแค่ช่วยเธอเพราะสงสารไม่ได้มีเจตนาอื่น คุณป้าคงเข้าใจผิด แต่คำอธิบายของเขากลับทำให้คุณยายเดือดดาลกว่าเดิม เธอชี้หน้าแม่ของเขาอย่างไม่ไว้หน้า จากนี้ไปเลิกพูดเรื่องเพื่อนฝูง ฉันไม่อยากยุ่งกับคนที่เข้าข้างผู้หญิงที่ทิ้งสามี เธอเดินกลับเข้าบ้าน ปล่อยให้แม่ลูกคู่นั้นยืนอึ้งอยู่หน้าประตู แม่ของ Jack จับมือเขาแน่น พูดเสียงเบา ไม่เป็นไรลูก เราทำในสิ่งที่ถูก ถ้าทูเทียนกำลังลำบากจริงๆ แม่ก็ยังอยู่ข้างลูกเสมอ ฝนเริ่มตกหนักในตอนบ่าย ถนนในภูเขาเปียกแฉะลื่นไถทำให้การตามหาเธอยิ่งยากขึ้น ฝนที่ตกลงมาดูเหมือนเป็นสัญญาณของพายุที่กำลังใกล้เข้ามา สุดท้ายทั้งสองจึงต้องกลับบ้านด้วยหัวใจหนักอึ้ง แม้จะยังไม่มีเงื่อนงำอะไรเลย แต่ในสายตาของ Jack ยังมีแววแห่งความหวัง ทูเทียนเธออยู่ที่ไหนหนอหนาวไหม กลัวอยู่หรือเปล่า ฝนป่าโปรยปรายไม่หยุดทำให้บรรยากาศหนาวเย็นจับใจ ทูเทียนนั่งกอดเข่าอยู่ข้างกอไผ่พิงหลังกับฝาไม้ชื้นของกระท่อมร้างตรงหน้า เสื้อผ้าเธอเปียกโชกจนแนบตัว เส้นผมเปียกชุ่มติดแก้ม ขาทั้งสองข้างเต็มไปด้วยโคลน แต่เธอไม่รู้สึกถึงความสกปรกหรือเหนอะหนะใดๆ เพราะสิ่งที่กัดกินเธอรุนแรงยิ่งกว่าความหนาวหรือความเปียก คือความหิว ความเหนื่อยล้า และความโดดเดี่ยวที่เกาะแน่น ไม่ยอมปล่อย เบื้องหน้าของเธอคือกระท่อมที่สร้างจากไม้ไผ่เก่าๆ มีผ้าใบเก่าขาดรุ่งลิ่งปลิวสายอยู่ตามแรงลม ดูเหมือนจะเคยมีใครบางคนใช้พักชั่วคราว แต่ตอนนี้ไม่มีใครอีกแล้ว แม้จะเก่าโทรมแต่มันก็ยังกันฝนได้บ้าง เธอจึงค่อยๆ พยุงร่างที่ไร้แรงเข้าไปนั่งในมุมหนึ่งของกระท่อม โอบกอดตัวเองแน่นเพื่อไล่ความหนาว เมื่อฝนเริ่มซาทูทินก็ตัดสินใจออกจากกระท่อมไปหาอะไรรองท้อง เธอเดินตามทางเล็กๆระหว่างไร่จนเจอต้นมะละกอที่ออกลูกอยู่2-3ผล เธอเก็บลูกเขียวๆมาได้2-3ลูก ไม่มีเกลือ ไม่มีเครื่องปรุง ไม่มีหม้อหรือไฟ เธอจึงต้องกัดกินสดๆทั้งรสฝาดขมที่แล่นขึ้นคอ แต่เธอก็ยังต้องเคี้ยว เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่เธอมี อีกด้านหนึ่ง Jack ยืนอยู่ที่ระเบียงบ้าน มองออกไปยังแนวป่าที่ฝนยังคงตกไม่ขาดสาย เขาใช้เวลาหลายวันติดต่อชาวบ้าน ถามไถ่ตามไซต์งาน แต่ไม่มีใครเห็น แม้เงาของทูเทียน แม้ความยากลำบากจะเพิ่มขึ้น แต่เขาไม่ยอมแพ้ ในห้องนั่งเล่นแม่ของเขากำลังชงชา เธอมองลูกชายด้วยสายตาห่วงใย แต่ไม่กล่าวอะไรให้เขากังวล เมื่อ Jack เดินเข้ามา เธอถามเบาๆ ยังไม่เจออีกหรอลูก Jack ส่ายหน้า เสียงเขาแหบพร่า ผมไปมาหมดแล้ว ตามจุดที่เคยไป ไม่มีใครเห็นเธอเลย แม่ของเขานิ่งคิด แล้วพูดอย่างมั่นคง ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เราออกไป ไกลกว่านี้ ไปป่าอีกฝั่ง ไปหมู่บ้านข้างๆ ไปถึงถ้ำก็ได้ แม่จะไปกับลูก Jack มองแม่ด้วยความแปลกใจ แม่ไม่ไปเที่ยวแล้วเหรอ เธอยิ้มบางๆ มีอะไรสำคัญเท่ากับการช่วยคนที่ต้องการล่ะ เด็กคนนั้นไม่มีใครเลย ถ้าแม่กับลูกยังพอช่วยได้ ก็ควรช่วยจนสุดทาง ขณะเดียวกันทู่เทียนนั่งอยู่ริมทาง เก็บผลมะละกอที่เธอเพิ่งเก็บได้ห่อด้วยใบตอง มัดด้วยเชือกที่เก็บตกมาจากข้างทาง เธอตัดสินใจว่าพรุ่งนี้จะเดินทางไปยังตลาดประจำหมู่บ้านข้างๆ เพื่อนำมะละกอพวกนี้ไปขาย ถึงแม้จะไม่ได้ราคา แต่ถ้าขายได้ เธออาจมีเงินซื้อข้าว ซื้อเกลือ หรือไม่ก็แค่มีที่ให้นั่งท่ามกลางผู้คน ได้ฟังเสียงหัวเราะ ได้รู้ว่าเธอยังมีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้ ฟ้าเพิ่งเปิดหลังฝนที่ตกยาวนานถูเทียน นั่งเงียบอยู่หน้ากระท่อมไม้เก่าที่ทรุดโทรม แววตาเธอมองไกลออกไปอย่างเหม่อลอย มือกอดเสื้อบางๆแน่น ความเงียบรอบตัวยิ่งทำให้ความเหงาชัดเจนขึ้น จนแม้แต่เสียงลมพัดผ่านใบไม้ยังทำให้เธอสะดุ้ง หญิงชราคนหนึ่งเดินผ่านเหลือบตามองกระท่อมสภาพทรุดโทรมก่อนจะหยุดและพูดเสียงแข็ง หนูเอ๋ยที่ดินตรงนี้เป็นของฉันนะ จะอยู่ก็อยู่ได้ แต่ต้องรู้จักเกรงใจ ไม่ใช่อยากตั้งอะไรตรงไหนก็ได้ ทุเทียนลุกขึ้นทันที ก้มหัวขอโทษ หนูขอโทษค่ะ หนูแค่มาอยู่ชั่วคราวไม่กี่วันเองค่ะ หญิงคนนั้นไม่ตอบ แต่อารมณ์ในแววตาดูไม่เป็นมิตร ทูเทียนล้วงกระเป๋าหยิบเงินยับยับ2-3ใบ แล้วยื่นให้ เป็นการขอความสงบอย่างเงียบๆเมื่อได้รับเงิน หญิงชราจึงยอมเดินจากไป ปล่อยให้เธอกลับมาอยู่กับกระท่อมที่แทบไม่กันแดดกันฝน หลังจากนั้นไม่นานทูเทียนหิ้วตะกร้าเดินไปยังลำธารใกล้บ้าน เธอเก็บใบตองเด็ดยอดผักป่าหลายชนิด และเจอลูกมะละกอสุกสีเหลืองทอง เธอนั่งลง กรีดเปลือกออกอย่างระมัดระวัง แล้วลิ้มรสความหวานเย็นสดชื่นจากผลไม้ธรรมชาติ เธอเอาตัวรอดแต่ละวันด้วยผลไม้และผักจากป่า ที่บ้านของ Jack เขานั่งอยู่ในห้องรับแขกกับแม่ สีหน้าเครียด แววตาเต็มไปด้วยความกังวล มองไปยังประตูราวกับรอใครบางคน แม่ของเขาพูดขึ้น วันนี้ฝนหยุดแล้ว ออกไปตามหาอีกสักที่เถอะ ไม่ได้ยินว่ามีคนเห็นผู้หญิงพกผ้าไปตลาดเช้านี้ ไม่แน่ใจ แต่ก็น่าจะลองดู Jack พยักหน้า ดวงตาเริ่มมีประกายของความหวัง แม่พูดต่อ ถึงแม่จะกำลังจะไปเที่ยว แต่ถ้าลูกคิดว่านี่คือเรื่องสำคัญ แม่ก็อยู่ด้วยเสมอ เด็กคนนั้นน่าสงสาร ถ้าลูกอยากช่วยก็ทำไปตามหัวใจเถอะ ถ้าต้องการแรง แม่ไปด้วย หลังพูดจบ ทั้งแม่และ Jack ก็พากันออกจากบ้าน ขับรถไปตามทางต่างๆ ถามไถ่คนที่พบตามข้างทาง แต่ไม่มีใครให้เบาะแสได้เลย ขณะนั้นทิวทีเอ็นกำลังนั่งอยู่ตรงมุมหนึ่งของตลาดเล็กๆ ข้างหน้ามีผลมะละกอไม่กี่ลูกกับผักป่าที่เธอเก็บจากในป่ามาอย่างตั้งใจ เธอนั่งจัดของเงียบๆขัดผิวผลไม้ให้สะอาด จัดเรียงผักอย่างประณีต ไม่มีใครสังเกตหญิงสาวเงียบๆที่นั่งอยู่ริมตลาดท้ายสุด และไม่มีใครรู้เลยว่าเบื้องหลังท่าทางเรียบง่ายนั้นคือเรื่องราวอันขมขื่นและการต่อสู้ในใจระหว่างการอยู่ต่อ หรือเดินจากไป หลังจากนั้นไม่นาน มีชาวบ้านคนหนึ่ง เข้ามาถามไถ่และอุดหนุนมะละกอของทูเทียน เธอยิ้มอย่างยินดี ขอบคุณเบาๆ แล้วเก็บของออกจากตลาด พร้อมความรู้สึกอบอุ่นเล็กๆ ที่อย่างน้อยในวันนี้ เธอก็ยังมีคนเห็นเธอ แม้เพียงชั่วครู่ ตลาดเช้าวันนั้นคึกคักกว่าทุกวัน แสงแดดลอผ่านผ้าใบกัน แดดเหนือแผงขายของ เสียงหัวเราะเจ้ยเจ้าของผู้คน สลับกับกลิ่นผักสด ขนมพื้นบ้าน และเสียงต่อราคาดังไปทั่วมุมตลาด ที่มุมหนึ่งซึ่งเงียบสงบกว่าทูเทียน นั่งเงียบๆอยู่ข้างแผงมะละกอกับผักป่าที่เธอเก็บมา แววตาเธอมองหมอบไปยังผู้คนที่เดินผ่าน มือที่หยาบกร้านค่อยๆเช็ดฝุ่นบนผลมะละกออย่างเบามือ ก่อนจัดเลี้ยงให้เรียบร้อย ไม่มีใครรู้เลยว่าผู้หญิงผอมบางที่นั่งอยู่ตรงนี้ ต้องผ่านคืนฝนที่ไม่ได้นอน และใช้ชีวิตอยู่ในกระท่อมที่ใกล้จะพังกลางป่ารกร้าง ในขณะเดียวกัน Jack เดินผ่านตลาด สายตากวาดมองรอบด้านด้วยความหวังที่ยังไม่ดับ เขาตัดสินใจลองมาที่ตลาดหมู่บ้านใกล้เคียง หลังจากพยายามหามาหลายวันโดยไร้ผล เขาถามทุกคนตั้งแต่คุณยายขายชาไปจนถึงแม่ค้าตลาด แต่ทุกคนต่างส่ายหน้า ตลาดที่แน่นขนาดด้วยผู้คนทำให้ไม่มีใครสังเกตผู้หญิงเงียบๆที่นั่งขายมะละกอธรรมดา ระหว่างเดินหา Jack โทรหาแม่ด้วยเสียงแหบพร่า ผมอยู่ที่ตลาดหมู่บ้านด้านล่างใกล้ถึงโซนขายผักแล้ว ถ้าโชคดีวันนี้อาจเจอเธอ แม่ของเขาปลายสายถอนหายใจเบาๆ ก่อนตอบด้วยเสียงอบอุ่น ระวังตัวด้วยนะลูก ถ้าเจอทูเทียนบอกแม่ดีใจมาก หลังจากวางสาย Jack ยังคงเดินถามไถ่รอบตลาดอย่างไม่ลดละ จนกระทั่งท่ามกลางความเหนื่อยล้าและความสิ้นหวัง เขาก็เห็นเงาร่างคุ้นตานั่งก้มหน้าอยู่ริมตลาด ทูเทียนกำลังจัดผักมะละกอไม่กี่ลูกวางอยู่ตรงหน้า ใบหน้าเธอซูบลงจนเห็นได้ชัด เขาชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะรีบเดินเข้าไปหาเธอ ทูเทียนเงยหน้าขึ้นสบตาเขาพอดี สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความตกใจ เธอลุกขึ้นทันทีเหมือนจะหนี แต่ Jack ก็นั่งลงข้างๆ พูดด้วยเสียงนุ่ม หายไปไหนมา เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงขนาดไหน ทูเทียนก้มหน้า น้ำเสียงเธอแผ่วเบา ขอโทษ ฉันแค่ไม่อยากรบกวนแม่ของคุณ ไม่อยากรบกวนคุณ กลัวแม่สามี กลัวเชียจะตามมาวุ่นวาย และหนีมาหลบที่นี่ Jack มองเธอนิ่ง ไม่พูดอะไรเพิ่มเติม เขาเพียงช่วยเธอจัดผักเงียบๆ และลุกขึ้นเดินออกไปก่อนจะกลับมาพร้อมถุงเสื้อผ้าใบหนึ่ง อันนี้ให้เธอ ฉันกลัวว่าเธอไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยน แล้วก็ไม่สบายอยู่ ทูเทียนไม่พูดอะไร แต่น้ำตาเริ่มคลอหน่วย ตลาดยังคงพลุกพล่าน ผู้คนยังเร่งรีบ แต่สำหรับเธอ แค่ได้มีเขานั่งข้างๆ ได้ฟังคำพูดที่ห่วงใยเพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอให้หัวใจที่เหน็บหนาวของเธอได้อบอุ่นอีกครั้ง หลังจาก Jack ยื่นเสื้อผ้าให้ทูเทน เขาก็พาเธอเดินออกจากตลาดอันวุ่นวาย ไปยังร้านอาหารเล็กๆริมถนน ร้านมีเพียงโต๊ะเก้าอี้ไม้ไม่กี่ชุด แต่เงียบสงบและโล่งสบาย Jack สั่งข้าวร้อนกับแกงให้เธอ ส่วนตัวเองก็เพียงสั่งน้ำเปล่า ระหว่างรออาหาร เขามองเธอ พลางพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ราวกับกลัวทำให้เธอตกใจ ไปอยู่บ้านฉันชั่วคราวเถอะ ที่กระท่อมนั่น ฝนตกทีเดียวก็น้ำรั่ว ลมแรงก็หลังคาแทบปลิว ฉันเป็นห่วงเธอจริงๆ ตูเทียนเงียบไปครู่หนึ่ง เธอก้มหน้ามองแก้วน้ำในมือก่อนใช้ปลายนิ้ว แตะขอบแก้วเบาๆ ฉันรู้ว่าคุณหวังดี แม่คุณก็เมตตา แต่ฉันไม่อยากเป็นภาระใครอีกแล้ว ฉันทำให้แม่คุณถูกเข้าใจผิด ทำให้คุณต้องเป็นห่วง ฉันไม่อยากติดหนี้ใจใครไปมากกว่านี้อีก Jack กำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็เงียบไป เขาเข้าใจดีว่า เธอกำลังพยายามรักษาศักดิ์ศรีสุดท้าย ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เขาเคารพความรู้สึกนั้น แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความกังวล หลังจากกินข้าวเสร็จถูเทียนวางตะเกียบลงแล้วเงยหน้าขึ้นมอง Jack ฉันกำลังคิดจริงจังเรื่องหย่ากับชายฉันทนไม่ไหวกับการถูกดูถูก ถูกจับตามองและถูกควบคุม ฉันต้องการเส้นทางของตัวเอง แม้มันจะยากแค่ไหนก็ตาม Jack พยักหน้า ถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเรื่องเอกสารทางกฎหมาย หรือที่พัก บอกฉันได้เลย อย่าฝืนตัวคนเดียวอีกเลย หลังอาหาร Jack พาเธอไปพบกับผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งทั้งสองต่างเชื่อมั่น และรู้จักทูเทียนดี ภายในห้องหลังคาสังกะสีเล็กๆ ผู้ใหญ่บ้านนั่งรอต้อนรับด้วยสีหน้าจริงจัง ทูเทียนนั่งอยู่ตรงหน้า โต๊ะไม้เก่า เสียงเธอชัดเจน แต่แฝงไปด้วยอารมณ์ คุณลุงคะ หนูอยากยื่นคำร้องขอหย่าแต่ฝ่ายเดียว หนูไม่สามารถทนอยู่กับคนอย่างพี่ฉันได้อีกแล้ว หนูอยากจบเรื่องนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องหนีอีก ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้า ฟังอย่างตั้งใจ แล้วหยิบแบบฟอร์มออกมา อธิบายให้เธอกรอก พร้อมชี้แจงขั้นตอนการยื่นเรื่องต่อศาลอำเภอ ซึ่งอาจใช้เวลาตั้งแต่ 2-6 เดือน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ทูเทียนค่อยๆเซ็นชื่อ มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่แววตากลับเปล่งประกายแน่วแน่ เธอลุกขึ้น ยกมือไหว้ขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน ก่อนหันไปมอง Jack ผู้ชายคนเดียวที่ไม่เคยปล่อยมือเธอเลยตลอดเส้นทางที่เต็มไปด้วยพายุครั้งนี้ และแม้อีกฝั่งของอนาคตจะยังมืดมน แต่ในวันนี้เธอได้เลือกเดินเพื่อชีวิตของตัวเองอย่างภาคภูมิ
Than thở. Đồ đàn bà vô dụng, tiếng mẹ chồng the thé vang lên, khiến Tử Tiên giật mình, vội vàng lau nước mắt, lủi thủi bước vào trong bếp tiếp tục công việc của mình. Những ngày qua cô không biết đã khóc bao nhiêu lần. Từ sáng sớm đến tối mịt, cô phải lo hết mọi việc trong nhà, nấu nướng, giặt giũ, kẹt chẻ củi, gánh nước. Tay cô chai sạn, lưng cô mỏi nhừ, nhưng cô vẫn không dám than vãn một lời. Cô sợ nếu mình mở miệng, thứ nhận lại sẽ chỉ là những lời cay độc, những tiếng chì chiết không chút tình người. Cô đã từng hy vọng, từng nghĩ rằng dù có chuyện gì xảy ra, chỉ cần cô nhẫn nhịn thì mọi thứ sẽ ổn. Nhưng bây giờ, cô hiểu rằng dù cô cố gắng đến đâu, họ cũng sẽ không bao giờ xem cô là một phần của gia đình này nữa. Bên trong nhà, Hường dựa vào Chiến, cười nói vui vẻ. Cô ta không cần làm gì cũng được cưng nựng, được nâng niu. Cô ta chỉ việc ăn uống, tận hưởng sự sung sướng mà gia đình này mang lại. Còn cô,